การพิพากษาเริ่มต้นจากครอบครัวของพระเจ้าด้วยความรักและความห่วงใยพระเจ้าทรงยุติธรรมครับพี่น้องพระองค์จะพิพากษาเราตามการกระทำของเราใครที่ทำดีอยู่แล้ว ต้องได้รับรางวัลและบำเหน็จ แต่ใครที่ทำไม่ดีก็ต้องรับผลจากการกระทำนี่คือความยุติธรรมของพระเจ้า ดังนั้นพี่น้องที่ทำรับใช้อยู่แล้วคนมองไม่เห็นไม่ต้องเสียใจเพราะว่าคนที่ประทานความยุติธรรมให้กับท่านคือพระเจ้า ใครก็ตามที่ทำดีแล้วก็โอ้โหแบบคนไม่เห็นมองไม่เห็น พระเจ้าทรงยุติธรรมคนที่มีจิตใจที่ดีงามคนที่มีจิตใจห่วงใยพี่น้องไม่ต้องกลัวว่าท่านจะเสียเสียของในชีวิตพระเจ้าทรงยุติธรรม พระเจ้าทรงยุติธรรมพระเจ้ารู้ว่าท่านมีความปรารถนาดีและมีความห่วงใย พี่น้อง และมีความรักในพันธกิจของพระเจ้าพระเจ้าทรงยุติธรรมบางคนรักโกรักการถวายก็ถวายถวายแล้วถวายอีกมีความสุขก็ถวายเข้ามา พระเจ้ามีความยุติธรรมกับท่านเสมอ เพราะพระเจ้าไม่เคยเป็นหนี้ผู้ใด จำเอาไว้เลยนะครับพระเจ้าองค์ที่เราเชื่อเนี่ยไม่เคยเป็นหนี้ผู้ใดเมื่อคนให้พระเจ้าพระเจ้ารีบให้เพราะว่าพระเจ้าไม่เคยเป็นหนี้ผู้ใด อันนี้แหละสำคัญครับพระเจ้าของเราเนี่ยยิ่งใหญ่มาก พระเจ้าไม่เคยเป็นหนี้ผู้ใดจำไว้เลยนะครับสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ ช่วยทำให้เรามีกำลังใจ